ประมาณ 3:30 น.กำลังทหารได้เข้าควบคุมพื้นที่สถานีโทรทัศน์ทุกช่องหลังจากที่มีคำสั่งจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกเพื่อเตรียมประกาศกฎอัยการศึกจึงนำกำลังมาเพื่อขอให้สถานีโทรทัศน์เชื่อมสัญญาณการออกอากาศจากสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ทั้งนี้กองทัพได้ประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคมเวลา 3 นาฬิกาเป็นต้นไปส่วนสาเหตุในการประกาศกฎอัยการศึกในครั้งนี้เพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์ของกลุ่มมวลชนหลังจากการชุมนุมและการเคลื่อนไหวที่ผ่านมามีแนวโน้มที่จะเกิดจราจลค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกได้ออกประกาศฉบับที่ 3/2557 นะคะโดยมีเนื้อหาว่าตามสถานการณ์ที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองหลายกลุ่มได้ทำการชุมนุมประท้วงในพื้นที่กรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลตลอดจนพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนะคะและมีกลุ่มผู้ไม่หวังดีสร้างสถานการณ์ความรุนแรงด้วยการใช้อาวุธสงครามต่อประชาชนและสถานที่สำคัญอย่างกว้างขวางเป็นผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตและบาดเจ็บและเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินอย่างต่อเนื่องซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นมีแนวโน้มจะก่อให้เกิดจราจลและความไม่สงบเรียบร้อยอย่างรุนแรงในหลายพื้นที่อันกระทบต่อความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยรวม ทั้งนี้เพื่อให้การรักษาความสงบเรียบร้อยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและนำความสงบสุขกลับคืนมาสู่ประชาชนจึงอาศัยอำนาจตามมาตรา 2 และมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกพุทธศักราช 2457 ประกาศกฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักรเวลา 3 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ